สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะ มา อธิบายนะครับ ความสำคัญของการเปลี่ยน น้ำมันเครื่องของปั๊มอัดฉีดแรงดันสูงนะครับ ปั๊มอัดฉีดแรงดันสูงตัวนี้ก็จะเป็น รุ่น PR 1301ของ Sensoneo นะครับ ก็อันนี้จะเหมารวมเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ รุ่น VIP Blue ตัวสีน้ำเงิน PR 1301ตัวสีเทา แล้วก็ YO ตัวสีม่วง เหมือนกันนะครับทำทุกอย่างทำเหมือนกันเลย เพราะว่าสเปค ข้างในเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องว่าทำไมจะต้องเปลี่ยน น้ำมันเครื่อง และความถี่ในการเปลี่ยนควรจะเปลี่ยนที่ความถี่ กี่เดือนหรือกี่ปีนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้ดู ข้างในห้องเครื่อง ตรงนี้เรียกว่าห้องเครื่องนะครับ ตรงนี้คือห้องเครื่อง มันคือเพลาข้อเหวี่ยง เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู เวลามอเตอร์ มันหมุน นะครับ แกนของมอเตอร์ก็จะมาขับ เพลาข้อเหวี่ยงชุดนี้ ซึ่ง เพลาข้อเหวี่ยงชุดนี้ จะต้อง มีน้ำมันหล่อลื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ จะเห็นว่าแท่งตัวนี้ คือแท่งวัดระดับน้ำมัน เวลาเราจะตรวจวัดระดับน้ำมัน เราจะ ดูจาก แท่งตัวนี้ว่ามันอยู่ขีดเท่าไหร่ เขาก็จะมี ขีดเอาไว้ให้นะครับ ให้อยู่ที่ เต็มขีดนะครับ ซึ่งถ้าเราหมุนลงไปจนสุด อันนี้มันจะงอครับ ปกติมันจะตรง ถ้าเราหมุนลงไปจนสุด มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้คือน้ำมันจะต้อง อยู่ประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของแกนเพลา ประมาณครึ่งหนึ่งของแกนเพลาเพื่ออะไร เพื่อให้มันมี ช่องอากาศ เวลามอเตอร์ขับแกนเพลามันหมุนแบบนี้นะครับเพลาข้อเหวี่ยงมันก็จะ มีส่วนที่โดนน้ำมันนะครับ แล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างบนก็คือเป็นส่วนที่เป็นอากาศ น้ำมันจะอยู่ครึ่งหนึ่ง แบบนี้ น้ำมันมันก็จะหล่อลื่นโลหะที่มันสีกันอยู่อย่างนี้มันก็จะยืดอายุการใช้งานนานออกไปอีกนะครับ ทีนี้ ไอ้เพลาตัวนี้ มันส่ง กำลังมาที่ลูกสูบ ลูกสูบ3ลูกนี้ก็จะขยับ นะครับ มันก็จะขยับเพื่อไปอัด เข้าที่ ซีล แล้วก็ไปที่วาล์วนะครับ อัดเข้าไปที่เช็ควาล์วนะครับแรงดันมันก็จะถูกอัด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  โดย3ลูกนี้สลับกัน นะครับ ทีนี้ ความถี่ในการเปลี่ยน <coughs> ควรจะเปลี่ยนที่กี่เดือน ผมแนะนำที่6เดือน ถ้าจะเปลี่ยนให้ดีจริงๆนะครับให้ปลอดภัยจริงๆสะอาดจริงๆก็คือ ต้องถอดแบบนี้ ต้องถอดแล้วก็เททิ้งแบบนี้นะครับ ถอด cover ออก แล้วก็ถอดฝาตรงนี้ออก พอถอดออกก็ ทำความสะอาดด้วยนะครับที่มันมีคราบเป็น คราบเหล็กคราบโลหะที่มันเหนียวเหนียวติดกับน้ำ ผสมกับน้ำมันบดกัน เหล็กสีเหล็ก จนกลายเป็นผงเหล็ก ถ้าเราเอาออกได้ มันก็จะไม่มีตัวไปเสียดสีมันก็เหมือนกับเม็ดกระดาษทรายนั่นแหละครับถ้าเม็ดกระดาษทรายยังอยู่มันก็จะขัดขัดขัดกันไปพอขัดไปเรื่อยๆ มันก็จะ หลวมหลวมแล้วก็คลอน พอมันคลอนมันก็จะเสียศูนย์นะครับเวลามัน หมุนนะครับมันหมุนด้วยความเร็วนะครับความเร็วสูงมาก ประมาณ 1,400 1,500 รอบต่อนาที ความเร็วสูงมากเพราะฉะนั้น น้ำมันที่เอามาใช้ต้องมีตลอดนะครับ ต้องหมั่นเช็ค ทุกๆครั้งที่เราเปิดตู้นะครับเปิดตู้เช็คปั๊มเช็คอะไรเราก็เช็คน้ำมันด้วย พอเช็คน้ำมันด้วยถ้าน้ำมันมันน้อย ก่อนอื่นหาน้ำมันมาเติมก่อนน้ำมันหล่อลื่น จะเป็นของเครื่องยนต์ดีเซลของเครื่องยนต์เบนซินก็ได้นะครับเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ อย่างตัวนี้ผมใช้น้ำมันเครื่องปตท. Common Rail ของเครื่องยนต์ดีเซล จริงๆใช้ของเบนซินก็ได้นะครับ ขอให้มันเป็นน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ อันนี้ก็คือความสำคัญนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเราจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าน้ำมันมันยังมีอยู่มันก็ยังพอ ไปเรื่อยๆได้แต่ถ้าน้ำมัน มันแห้งเมื่อไหร่ ตรงนี้ไหม้แน่นอนครับ ตรงที่มันเสียดสีกันเนี่ย มันจะละลายติดกันเลย ความร้อนก็จะเกิด นะครับ อันนี้คือความสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อให้อายุการใช้งานที่นานขึ้นลบ ก็อยากจะให้ทุกคน ดูแลตรงนี้แล้วก็เปลี่ยน น้ำมันทุกๆ6เดือนนะครับ โอเคนะครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับเข้าใจแล้วก็เหตุผลของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณ6นาที ก็สวัสดีครับ